สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง ยี่สิบสี่ On Air นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง ยี่สิบสี่ On Air ของเราด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ที่โดนช่องอวตารโจมตีมาอย่างหนักสำหรับแม่นกแม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะโดนแคปไปด่าเป็นประจำ โดยล่าสุดในไลฟ์สดนะครับ ทางด้านแม่นกก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าทำไมไม่ออกมาปกป้องตัวเองบ้าง จากการที่โดนช่องอวตารต่างๆโจมตี ซึ่งแม่นกนะครับก็ตอบกลับเอาไว้แบบแซ่บมากๆ
มันมันก็เป็นคืองานบ้านเฮาเนี่ยแหละเนาะ ก็ไม่ได้หนักหนาอะไร แต่ถ้าซื้อบ้านใหม่นะคะทำออฟฟิศใหม่นะคะ ต้องมีแม่บ้านนะคุณแม่คุณแม่ไม่ไหวแล้ว ถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็คือ
บอกล่วงหน้าแล้ว
บอกลูกล่วงหน้าแล้วอ่ะ แล้วแล้วค่ะว่า อ่าแม่บ้านนะลูกตอนนี้น่ะไม่ต้องไม่จำเป็น แต่ ไปอยู่ที่ใหม่ ต้องมีแม่บ้านนะคะ เพราะว่า
ไม่ไหว
แม่ก็ต้องนั่งสวยๆนะคะ ให้แม่ทำอย่างอื่นเถอะค่ะ อันนี้ก็ลูกก็ไม่ได้เฮ็ดเด้
แต่จะมาห้องแบบ
เขาอยากเสพมันมันพอเฮ็ดได้อยู่มันบ่ได้หนักหนาสาหัส มันไม่ได้แบบว่าทำหามรุ่งหามค่ำตื่นมาแปดโมงทำจนถึงสี่โมงห้าโมง ก็ยังทำงานได้อยู่ทำไมถ้าเป็นอ่าถ้าถ้ามีอ่าบ้านใหม่ก็ทำไมต้องไม่ทำเองล่ะ เอาคอยก็นั่งสวยๆนะคอยเท่าแล้ว ก็กระจายรายได้ไปกับบุคคลอื่นด้วย อืมคนอื่นก็มีงานเฮ็ดมันมา แว่นตาอยู่ที่เงื่อน แว่นตาไปเปลี่ยนขา มันมีประกันเนาะไปเปลี่ยนขามาแล้วนะ แต่ใส่ตลอดไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นห้อยนี่ไหม ใส่เวลาเฉพาะอ่านหนังสือ เป็นบางครั้ง คุณย่าสวยยังคะยังไม่ได้อาบน้ำอยู่เมื่อยแห้งเมื่อคืนนี่ โบยประตัวดอกค่ะ ใครบอกว่าฉันออกลายคะ ฉันไม่ได้ออกลายค่ะ ฉันเป็นอย่างนี้มาแตะโดนแล้วค่ะแต่ก่อนลูกคอยเกิดพุ่นคอยกินคอยเที่ยวเนี่ยสิไม่ยากอย่างนั้นคะ แต่ใครอยู่ดอกว่ามี เอฟ ซี เขาไปให้เหตุผลอยู่ดอกว่าอย่าไปยากน้ำเล่าของกีฬาสี ออกลายมาแล้ว สีมาออกลายอย่างคะฉันก็ใส่ชีวิตฉันสีโดนแล้ว ติ่งทั้งหลาย ติ่งค่ะ ไม่ได้สะเทือนค่ะ วิดีโอนั้นน่ะฉันได้เงินบักหลายหนึ่งคนมาด่าฉันน่ะ บ่แม่นได้เงินจากคนมาด่าเด้ เขานำเบิงนะไม่เงี้ยโนเฮ็ดอีหยังผิดนี่สินะ นี่นี่จอบตัดวิดีโอไปแล้วนี่ตัดแล้วระวังช่องปิดเด้อสิบอกให้นะ หลายคนโดนช่องปิดนะอ่าพี่มาร์กน่ะเขาจะทำเล่นละครไปก่อน เออเขาจะเล่นเทคนิคการดูดวิดีโอนี่ประเภทดูดนี่นะ คือดูดบางคนดูดสั้นนิดนึงเขาไปทำข่าวนู่นนี่ได้ แต่ดูดแบบนี่นี่ระวังนะคะ เป็นหยังก็คือประกาศเฮ็ดวิดีโอสังเกตได้เป็นหยัง คอยหลานคอยอยู่นี่ เราต้องเคารพสิทธิ์ด้วยว่า เมื่อพ่อแม่เขาคุยกันแล้วว่า ห้ามถ่ายดู บางคนยังบอกว่า ก็ไม่ถ่ายไงก็ดูดก็เชิญดูดค่ะ ระวังช่องปิดนะคะ มีคนปิดมาแล้วค่ะ มีคนโดนปิดช่องมาแล้วนะคะ ขอยเป็นแม่แท้ๆขอยย่ายย่าแท้ๆขอยยังบ่อัน บ่ไปดูเลยไปดูน่ะค่อยถ่ายจากมือถือค่อยได้นี่ข่อยเลย คนอิจฉาความสุขค่ะแม่นกกันเนาะกับว่าเป็นอย่างไม่ไม่ได้ซีเรียสก็อยากคอมเมนต์ด่าอะไรค่อยคอมเมนต์ที่ว่าไปเต้นที่กีฬาสีไม่ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะ มันเป็นกีฬาสุดอะไรสุดนั่นอุ้งปุ้งค่อยใส่สุดอันนี้ไปแม่แม่ใส่สุดนี้ไปแล้วปุ๊บไปสวมกางเกงทับเลยแล้วก็ใส่เสื้อทับเลยก็ไปเต้นย่อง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 เอากีฬาสีแม่สิกินยังก็สร้างสิกินคบกินสากกินอีหยังก็สร้างก่อนแล้วแม่ ย่างย้ำข่อย ถ้าค่อยไม่ได้ไปนั่งกินบนหัวคนที่สั่งค่อยน่ะไม่ต้องเดือดร้อนค่ะ นั่งทับอันของเจ้าของหันล่ะอิสาตาร้อนเอ้ยไม่ได้สะเทือนค่ะ ทุกวิดีโอฉันได้เงินค่ะไม่ต้องมาเดือดร้อนกับค่อยหรอกนะควร ทำให้ดิ้นตายค่ะดิ้นเลยค่ะดิ้นต่อยไปเลยค่ะ ค่อยไม่ทำอะไรนะเขาก็ใช้ชีวิตของค่อยปกตินะแม่ ค่อยก็ใช้ชีวิตของค่อยปกติ
ไม่ได้ไปเห็นเป็นนักขวาใครเนี่ย
ไอเออไอติงอะติงทั้งหลายน่ะไม่รู้ติงตรงไหนหรอกบางทีก็มาแบบนู่นนี่ค่อยไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าสิมาวายอย่างค่อย เพราะว่าอย่าง ทุกสุขทุกสุขน่ะมันมีทุกคนน่ะแหละบ่แม่นข่อยมีแต่ความสุขดอก ข่อยกับสิแสดงออกแต่ความสุขเข้าใจบ่ข่อยเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนน่ะทุกสุขมันอยู่ในมนุษย์คนหนึ่งมีอิจฉามีนู่นนี่นั่นจะร้อนแรงขนาดไหนกับพวกนี่ล่ะพวกเกียนคีย์บอร์ดนี่ล่ะ ทำต้องทำยังไงกับพวกเขาทำไมทนได้ไม่ทำอะไรค่ะก็อยู่เฉยๆไงคะก็ทำชีวิตปกติฉันก็ถ่ายงานโน่นนี่ฉันก็มีรายได้ไงคะเป็นไรบ้างหรือเปล่าคะก็มีเงินแม่ เจ้านี้ไม่ต้องโทษมาเด้อถ้าอยากได้เงินน่ะนะ <laughs> เปล่าไปแต่ละมือแต่ละเว้นอันนี้ก็น่าจะเป็นของน้องโตเกียวนะคะ
โอ้ยเลยไม่เห็นหน้าน้องเลย